เก็บเที่ยนึงมันได้จากโลละตาเคยชั่งน้ำหนักเบิ่งบ่
เดี๋ยวนี้มันสิได้หน่อยแต่บางสองสามเที่ยได้เป็น100 200 200กว่าโลไปแล้ว
ป่าแต่ละเที่ยเนี่ย
เออ250 230
250โลเก็บมา4เที่ยกับพี่น้องเบิ่งเป็นตันล้วนแม่ตา
พุ่นแล้ว
ตันนึงโลละ20 30บาทมัน 3-4 หมื่น
40 พุ่นนี่บางนึงน่ะ
40ก็มี
อ่า
ผู้น่ะมันหลายหมื่นล้วนนี่แม่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องช่อง YouTube หม่องนี่อีสานเด้อพี่น้องครับ มื้อนี้ก็ออกบ้านอีกแล้วพี่น้องมาพ้อกันในบรรยากาศแดดแจ่มเลยพี่น้องตอนใกล้สิเที่ยงเนี่ยครับมาพ้อ สวนพริกครับสวนพริกที่เพิ่นปลูกดีๆนะครับปีนี้บ่ทันได้เห็นจากเที่ย ก็มาเห็นแล้วพี่น้องก็เลยสิขออนุญาตเจ้าของสวนเพิ่นถ่ายไปให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมของ YouTube หม่องนี่อีสานได้เบิ่งได้ชมนำกันครับนี่ เพิ่นปลูกงามงามมื้อนี้โชคดีพร้อมเด้ครับเพิ่นเก็บหมากพริกโชว์พร้อมพี่น้อง ก็ที่ได้เห็นบรรยากาศแปลกๆอีกเนี่ย บรรยากาศหลายคนแต่ว่าก่อนอื่นก็ไปหาเจ้าของสวนเพิ่นก่อนครับเราก็อยู่นำกันนี่แหละ ตาเราเป็นเจ้าของสวนผู้ปลูกหมากพริกงามงามตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตาแนะนำชื่อท่านผู้ชมรู้จักไหมครับ
ผม ชื่อนายเป้ครับ
นายเป้บ้านหยังตา
บ้านคาครับ
บ้านคาตำบล
ตำบลบ้านแท่นอำเภอบ้านแท่นจังหวัดชัยภูมิครับ
เป็นเจ้าของสวนหมากพริกเนี่ยแม่นบ่ตา
ครับเป็นเจ้าของสวนพริกนะครับ
แต่ว่ามื้อนี้ก็หลายหลายคนที่พนักงานเก็บนี่เลยครับ <laughs> โอ้พนักงานเก็บนี่เป็นจ้างมาที่ตา
ใจเพิ่นจ้างเพิ่นมาครับ
โอ้เอาก่อนอื่นเขาสัมภาษณ์ก่อนเนาะตาเนาะปลูกหมากพริก โดนเราตีตาเนี่ยค่อยได้เก็บเนี่ย
มันที่ว่าเป็นเดือนแล้วเฮือน หนุ่ยพอเดือนไปหนุ่ย ถึงแม้ถึงเป็นเดือน2 เดือนแล้วครับ
2 เดือนค่อยได้เก็บแม่นบ่
ครับ
ตาคืองามแต่ตาหมากพริกเจ้าแม่
2 เดือน 3 เดือนพอแล้ว
จะปลูกพันธุ์หยังตา
พัน ล็อกคันเลอร์เนี่ยนะ
รถไว้เลยบ่
เออเราไม่เลยเราคันเลอร์นี่แหละ
มันซื้อมาดิแล้วรถไว้เลยนั่นน่ะ
มันเอาไม้พุ่นครับซื้อพันธุ์มาจากคุณเนี่ย เออ
ทันเดอร์นี่ละมันบ่เอาพันธุ์มาจากไสก็ครับ
มาจากเกษตรครับ
เกษตรไสเพิ่นเอามาแจก
เกษตรสมบูรณ์เขาไปซื้อเอาพุ่นครับอยู่ลำพีบ่มี
โอ้อำเภอเกษตรสมบูรณ์ ผมว่ามันเกษตรอำเภอเอามาแจกเว้ย
บ่ไปซื้อเอาพุ่น
โดยปกติซุปีนี่ปลูกทุกปีบ่ตาเจ้า
ปลูกทุกปีครับ
โอ้เป็นพืชหลังนาเลยมันบ่
เพื่อหลังนาเลย
แต่ว่าอันนี้ก็2 เดือนกว่าได้เก็บจากรอบแล้วตา
โอ้3 รอบเนี่ยรอบที่สี่อ่ะ
ปาดโถเนี่ยที่ลายบันไดก้อนเนี่ยตาของเจ้าเนี่ย
มันอยู่ประมาณไรเนี่ยว่าเพราะอะไรบ่เนี่ย
ขนาดไรนึงเดียวขันเก็บเที่ยนึงก็ใช้แรงงาน5-6 คนผุนเดียเนี่ยแม่นบ่ตา
ครับ
เป็นไดราคาปีนี้ตาเข้าท่าบ่
ว่ามันก็ตั้งหัวปีใครอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวนี้ก็ลักเลยพวกนึงลงมาหลายวันนี้ขึ้นอีกแล้ว
โอ้เท่าใดประมาณเท่าใด
เดี๋ยวนี้30 บาทครับ
โลละ30 พออยู่ได้บ่ครับคันราคา30 บาท
ครับ พออยู่ได้ครับ
เข้าท่าอยู่ด้วยสันเนาะตาเนาะแต่ว่าบัดนี้เห็นมาพริกงามๆอยากขอความรู้ไป
พอท่าครับ
ฝากท่านผู้ชมผมเด้อตาเฮ็ดจังไดมาเฮ็ดงามแท้บัดเนี่ยเอาการเริ่มต้นการปลูกเด้ครับเฮ็ดแนว
เขาก็ ทำนานเนาะครับ
ซักเฮ็ดเป็นร่องเต
เฮ็ดเป็นนานในเขาแท้งร่องให้ครับ
เอารถไถมาเฮ็ดซักร่องนี่เนาะ
รถไถมาเฮ็ดร่องให้
เพิ่นก็สิเฮ็ดเอาเองเป็นได้แม่นบ่
เพิ่นเฮ็ดอย่างแล้วเขาบัดนี้เขาก็มาเคลียร์ร่อง
เฮ็ดร่อง
เคลียร์ร่องแล้วระดับมันเพียงกันดีๆแล้วก็
ครับ ร่องนี่มันกว้างเข้าใดตานี่เจ้าปลูกแนวใด
มันสี่ต้นครับ
ปลูกสี่ต้นเดี๋ยวผมถ่ายเงามันก่อน
สี่ แถวหนึ่งสี่ต้น
อ๋อมันระยะห่างซำเดตา30เซนเตี่ย
ครับ30 เซนนี่แหละ
ไปทั้งพุ่นซีทั้งนี้ก็ 30คือกันแม่นบ่
ครับ ครับ
ร่องก็ตามเนื้อที่เนาะยาวสั้น
ร่องกระตาที่มักร่องใหญ่ร่องน้อยนะ
พันนี่ไปซื้อไหนมาเพาะเอาเองหรือว่ามันเป็นต้นกล้า
มาพ่อเองครับ
มาเพาะเอาเองพร้อม
ครับ
จากมือเพาะฮอดเจ็บนี่2 เดือนก็เริ่มเจ็บรุ่นแรกมันบ่ตา
2 เดือนกว่าผม
พอตาเขาย่างไปเบิ่งหม่องเพิ่นเจ็บดูหม่องนี่เพิ่นเจ็บแล้วแล้วเว้ย เจ็บรอบที่4ว่าที่เนี่ยตา
สามนี่ละสี่นี่แหละ
การดูแลการใส่ปุ๋ยให้น้ำฉีดยาได้เห็นใดเนี่ยตาเอา
เขาก็
เพียครับเบิ่งหม่องพริกแดงแดงแดง โอ้เพียครับหม่องพริกแดงอยู่พี่น้องเพิ่นพ้นเจ็บเบิดอยู่ เริ่มปลูกใหม่ๆเนี่ยตาหดน้ำเลยเป็นบ่
หดน้ำครับตื่นเขาก็ย้ำแล้วเขาปลูกแล้วก็หดน้ำ
ก่อนปลูกนี่เดี๋ยวตาเขาต้องเอาไหนไปเพาะกล้าก่อนบ่
ในไปวันเป็นนานก่อนครับให้มันได้ค่าพี่ก่อนครับให้มันได้ยา
โอ้ไปว่านเส้นนานก่อน แล้วค่อยจิ้มจากเป็นต้นน้อยมาเสียบอีก
ครับเขามาลกแล้วก็มา เฮ็ด
ตอนเป็นตอนนั้นสิเริ่มปลูกนี่มันได้จากมือค่อยลงแปลงได้ตาที่เจ้ากล้าไว้อะ
ห้วยเป็นเดือนกว่าพุ่นแล้วครับเดือนสองเดือนพุ่นแล้ว
แสดงว่ามัน2-3 เดือนผมว่าค่อยได้เก็บมันบ่
ครับ 2-3 เดือนพุ่นแล้วค่อยได้เก็บ
แต่ว่าก็คุ้มค่าแล้วได้เก็บ4 เที่ยแล้วมันบ่ตา
ครับ
ผลผลิตได้ดีบ่ตาปีนั้นได้4 รอบแล้วนั้นเป็นไง
ผมก็ว่าดีก็สุปีละปีเนี่ย
พูดน่ะโอ้โซกตัวสนะ
ปีนี้ใครแน่อยู่
สุปีผมมาไทยวันว่าโลละ15บาท
นั่นแล้วละ10 บาทแล้วท่านกันเลย
20 บาทสูงสุดแล้วแม่นหรือนี่เบิ่งพี่น้องเบิ่งหน่วยหมกพริกเราดูนี่
ครับ เดี๋ยวนี้ มันขึ้นได้ถึงว่า40พุ่นน่ะ
นี่เบิ่งเอาแล้วได้ใส่ปุ๋ยลายบ่ตาเจ้าอ่ะ
ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยสูตร15
ใช้สูตร15ใส่จากเทียนเนี่ยจนฮอดเจ็บเนี่ย
เบิด3 สอบเลยครับเนี่ยสอบที่4กำลังเอามา
ไรนึงเนี่ยนะมันใส่หลายแท้
ใส่เป็นช่วงตัวครับ
ใช้ช่วงใดเนี่ยครับ
ช่วงมันติดแล้วเขาก็อ้อยบัดอ่ะ
ช่วงติดแล้วประมาณ10 กว่ามื้อบ่หรืออาทิตย์นึงมันติดเนี่ย
มันติดหัวจะวันไม่ติดถอดยอดเขาก็อ้อยเนาะ
อ้อยเลยใส่หน่อยๆตีอ้อย
ใส่หน่อยๆอ้อยอ้อย
หยิบใส่แต่ละต้นเนี่ยมันบ่
ครับ
แล้วก็ช่วงใดอีกครับบัดนี้
บัดนี้ช่วงเขาสิจกไปแล้วบัดนี้เขาก็ต้องจกก่อนเด้
จกนี่คือจังใดครับ
เขาก็มักปีขึ้นแล้วเขาก็จกแล้วค่อยใส่ปุ๋ยอีกเด้เที่ยสอง
โอ้ให้ฝังเม็ดปุ๋ย จกขี้ดินให้เป็นหลุมอ่อง
จกขี้ดินไหนมันเป็น นานให้มันได้กินน้ำกันเบิดนา
พวนดินบ่เขาเอิ้น
พวนดินขึ้น
เอาพวนดินพี่น้องผมก็งงว่าลาวเว้ากันงงว่าพี่น้อง <laughs> เราเอิ้นจกเนาะ
ผมเคยจกอ่ะเอิ้นกันมาจกกันเนาะ
ก็ เอาเข้าใจแล้วจ้ะเอาจกแล้วก็ฝังปุ๋ยนั่นบ่
นี่เป็นควนดิน จกแล้วก็ว่านเอาปุ๋ยหยอดกูมัน
แล้วก็ให้น้ำน้ำก้นเนาะ
หายน้ำก้นแล้วบัดนี้ คันมันติดสูงแล้วมันติดดีเลยเขาก็ มีการปลูกเฟียงอย่างนี้ครับ
ปลูกเฟียกอีก
เมื่อปลูกเฟียงเนี่ยดิ
กันนี่เนาะโอ้เนี่ยพี่น้องเบิ่งมันสิได้บ่หดน้ำดูแม่นบ่ตา
มันสิทำซุ้มให้มันเย็นชื่นนะให้มันบ่ให้มันแห้งง่าย
เย็นได้โดนเนาะ จักมื้อตาหดน้ำเที่ยนึงเนี่ย
3 มื้อครับ
ถามมื้อหดเที่ยนึงหดเปียกๆเลยแม่นบ่
หดเปียกไว้
แสดงว่าอาทิตย์นึงก็หด2เที่ยซั่นบ่ล่ะเนาะตาเนาะ
ครับ เฮาก็มาเบิ่ง
น้ำนี้ น้ำออกมาจากแสงมันหดแรงน้ำธรรมชาตินี่
นี่แหล่งน้ำธรรมชาติ
พี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งแรงน้ำธรรมชาติเด้อพี่น้อง
ว่า น้ำเต็ม
ว่าโอ้ปีนี้ฝนดีเนาะตาเนาะปีหันเนาะ ว่าครับน้ำเราเต็มอยู่สนุกปีกเลยปลูกเล่นบ่ตา
ปลูกได้ครับ
มักพริกนี่ปลูกเที่ยนึงมันสิเก็บได้โดนปานใดตาได้จากเดือน
ไหวเขาเริ่มเก็บแต่เดือนไหนเฮือน หน่วย เดือนมีนาเริ่มเก็บแต่เดือนมีนา
มีนาเมษาแล้วมันสิเก็บได้อีกจากเดือนเนาะ
พฤษภาพุ่นล่ะจ้ะ
โอ
ก็เส้นสุดพ้ฤษภาพแล้ว
ปลูกเที่ยนึงคุ้มค่าด้วยสันแล้วก็โละติตาโละปลูกไหมบ่หรือว่าเฮ็ดอย่างอื่นก่อน
โลแล้วก็ปล่อยไปครับปีหน้าพุ่นแล้ว
โอ้ปลูกปีละเที่ย
ปีละเที่ยปลูกโลยมน้ำกันมาปลูกยมน้ำก็มาถ่วมตายหมดแล้ว
โอ้มันเป็นทางน้ำติเนี่ย
เป็นทางน้ำ
โอ้นี่พี่น้องเราก็ประสบการณ์เราสอนเราเด้ครับนี่เพราะว่าปลูกหน้าน้ำกับปลูกยังไม่ได้กินดอกแม่นบ่ตา
บ่ได้กินยังบ่ได้กินแล้ว
หนาก็ท่วมคือเก่าที่แถวเนี่ย
คือเกาจันได้เฮ็ดอ้อยเบิดพุ่นละอ้อย
โอ้ได้แต่อ้อยที่พออ้อยย้ำน้ำมันสูงเราเด้เนาะแม่นบ่
มันสูงแล้ว
เนี่ยพี่น้องเบิ่งเราก็แบ่งเนื้อที่ไว้น้อยๆนึงเด้
เพียงว่าจะปลูกกิน มันเขาโคตรลงกับโคตรดีพุ่น
คุณน่ะลงข้าวโพดอีกหมุนเวียนเลยอันนี้ก็ต้นไม้ป่าไม้อีกก็ของเจ้าอีกแม่นบ่
ครับปลายาง
นี่พี่น้องเบิ่งดูเราเก็บ4เที่ย5เที่ยเก็บเที่ยนึงมันได้จากโลละตาเคยสั่งน้ำหนักเบิ่งบ่
เดี๋ยวนี้มันสิได้หน่อยแต่วัง2-3เที่ยได้เป็น100 200 200กว่าโลไปแล้ว
ป่าเทละเที่ยเนี่ย
250 230
250โลเก็บมา4เที่ยกับพี่น้องเบิ่งเป็นตันล้วนแม่ตา
พุ่นแล้ว
ตันนึงโลละ20 30 บาทมัน 3-4 หมื่น
40 พุ่นนี่บางนึงน่ะ
40ก็มี ผู้น่ะมันหลายหมื่นล้วนนี่แม่
ปีนี้สูงสุด47 บาท
ป่าเคยขายได้สูงสุด47
พุ่นล่ะ เยี่ยมมากที่นี่
บาทพุ่นน่ะ
ปีหน้า
พี่น้องมึงดูตัดนึงแล้วได้40,000กว่าวันนี้ต้องเก็บอีกของก็เครื่องทางบ่ตายคนเดินเนี่ย
นี่มันเป็นหุ้นสองครับ
หุ่นสองอีกต้องเก็บอีกหลายรอบอยู่ได้พี่น้องครับนี่
เจ้าว่าที่ได้เท่าไหร่เท่านั้นเนี่ย
ในด้านการลงทุนหลายปันไหนเอาตาปลูกไรนึงเนี่ย
ห่อยมันนี่ จิบ่เป็นรอบผุนเนื้อครับ 7-8 พันผุนเนื้อครับ
7-8 พัน
ครับปุ๋ยกับซี่ถุงถุงละพันแล้วเนาะ
แต่ว่าปุ๋ยนี่โอ้ได้เน้นหนักเติบได้เนาะตาไรนึงใส่ตั้ง3-4ถุงแม่เนาะแม่นบ่
ครับใส่หลายเทียเด้ครับบ่แม่นใส่เทียเดียวนี่
ปีนี้ โอ้ ก็ถือขันใส่4เที่ยก็รอบละถุงพุ่นแล้วแม่นบ่
รอบละถุง
เพราะมันหลายต้นเนาะตาของเจ้าเนาะพ่อ
มันหลายต้นเนาะก็วาน
มันก็หยิบวาดไปเบิดแปลงสิติบ่ได้หยิบใส่แต่เงาเด้
ให้มันกิน บ่ต้อง วานเล่นวานในช่องคันมันใหญ่คันตะน้อยก็
นี่พี่น้องเบิ่ง ผมสิพามุดต้นบักพริกผมฮ้อนแดดพี่น้องหัวเบิ่งโอ้หนาตึบเลย ระยะนี้เป็นระยะที่ให้ผลผลิตดีติตาเนี่ย
วาน ให้ผลผลิตเนี่ยหุ้นสองนี่
หมุนสอง
ครับ
ปลูกบักพริกนี่มันมีโรคมีภัยบ่ตาที่เจ้าปลูกมาสู่ปีน่ะ
โอ้ย ทุกปีก็มีคือกันแหละครับของหมู่เพิ่นก็เป็นโรคเบิดแล้ว
ส่วนมากมันเป็นโรคประเภทใดตาโรคของพริกเนี่ย
ใบหยิกใบงอนะครับใบโล้นเนี่ยนะ
เนี่ยที่บอกเป็นโรคบางเสีย
สิเริ่มแล้วเนี่ย
ดังๆเนี่ย
ผมคิดว่าจะเริ่ม
โอ้คันมันเป็นนี่แล้วมันบ่เป็นหน่วยติตา
มันบ่เป็นอีกแล้ว
เนี่ย
มันเขียวสิบ่เป็นหยังนะทุกมึงเด้อ
โอ้คันเขียวๆนี่บ่เป็นหยัง
พวกของหมู่เพิ่นเป็นเบิดแล้วพุ่น
เขาบ่มีวิธีป้องกันรักษาติตา
ใช่ผมก็บ่มียาผมก็บ่กล้าหยังแล้วมันก็จะฉีดยาให้มันซื่อๆแล้ว
ฉีดยาแนวใดครับยาให้มันนะ
ผมก็ฉีดฟัดโกให้มันยามมื้อเช้ามาฉีดฟัดโก
ฟัดโก
ครับ
ฟัดโกนี่มันเป็น เป็นฮอร์โมนเสริมติหรือเป็นสารเคมีป้องกันพืชหือตา
ฮอร์โมนเสริมครับ บ่เป็นฮอร์โมนเสริมให้มันหมากใหญ่หมากดกนะ
นี่เบิ่ง ติ ปาดยังร่องนี่ร่องเดียวติตามื้อนี่
ให้มันนี่ละเท่านี้
มื้อนี้กะว่าสิได้พอ100โลบ่ตามื้อนี้
ยักแล้วผมมาเพิ่นพันเก็บแล้ว
ก็สุดใจยุ่นว่ามันดกอยู่แม่นบ่ตา
มันดกอยู่
มื้อนี้เดี๋ยวเอาไปส่งใส่ตามื้อนี้
เพิ่นมาเอาครับ
ผู้ใดมาเอาแม่ค้าติ
เฒ่าแก่อุ
เพิ่นสั่งไว้ก่อนค่อยเก็บแม่นบ่ตา
ครับเพิ่นก็ถึงกำหนดเพิ่นก็มาเอากันเฮาเก็บเฮาก็โทรไปบอกเพิ่น
โอ้โทรไปบอกเพิ่นแม่นบ่
ครับ
เพิ่นก็จะไปเล่ขายน้ำบ้านเฮานี่ติเรื่องเลย
บ่แม่นมีรถเมา
ไปส่งน้ำจังหวัดติ
เนี่ยตรงเนี่ยครับว่าทางแยกหนองแวงเนี่ยผมก็ว่าเขามารับบ่นี่นะ
โอ้เพิ่นมีหม่องรับส่งเนาะ
ครับเพิ่นก็มาซื้อน้ำเฮาว่าน่ะ
แต่ว่าคันไทยบ้านไก่ไม้ได้พูละโล2โลขายเพิ่นได้บ่
ขายแล้วครับ
ขายคือกันเนาะว่าแต่มาซื้อแม่นบ่
ขายกัน อาจจะมาซื้อ
บ่ได้ปลูกในระบบเป็นลูกไร่เพิ่นดอกแม่นบ่ตา
บ่ว่าผม
เฮามีสิทธิ์ขายได้อยู่เนาะแม่นบ่
ขายได้แล้วผมบ่ได้เอาของผู้ใด
ผู้ใดให้ราคาดีเฮารักขายแม่มันเล่นบ่
ตอกเลยนะ
<laughs> บัดนี้คันยามนั้นเพิ่นไทบ้านเสาซื้อพ่อค้าก็สิปล่อยเจ้าถิ่มเด้อเจ้าปล่อยเพิ่นถิ่มก่อนนะ
ที่มันก็สิเบิดหมากซะชอบปานนั้น
ที่
ตอนนั้นก็สิเบิดหมาก
เพื่อระยะยาวเนาะตาเนาะซื้อขายกันมาหลายปียัดเฝ้าถิ่มกันไว้หลายไม่เห็นว่ากันได
เพิ่นบ่ถิ่มดอกคันมีราคาอยู่เด้อ
ครับ ครับแต่ว่าไทบ้านกับแบ่งให้เพิ่นพอได้อยู่ได้กินไปเนาะ
พอได้กินแล้วเพิ่นมาซื้อเนาะ
ไทบ้านเพิ่นบ่กินพอ10โลหรอกมันบ่โลนึงก็กินเป็นเดือนพุ่นแม่นเนาะ
แม่น
พุ่นนะครับแล้วแรงงานนี่จังดีครับจ้างมามื้อละจักบาทนี่ครับแรงงานมาเก็บพริกเสียตา
เพิ่นก็ เพิ่นเป็นโลต่อครับ
โอ้เพิ่นเก็บเป็นโล โลละจักบาทตา
เดี๋ยวนี้มันลงมากับตะกี้กับ10ครับ
โลละ10บาทเจ้าขาย30โอ้เจ้าของสวนได้20 คนเก็บได้โลละ10มื้อนึงเก็บได้จากโลหน้าให้ถามแน่น่ะ
สมมุติ โอ้
จ้าประมาณ30พุ่นละจ้า
30โลโอ้ได้300ค่าแรงขั้นต่ำพุ่นว่าซั่นน่ะ
เพิ่นได้ลองพูดเร็วเพิ่น
30 โลนี่บ่กุ้มค่ำดอกแม่นบ่ครับ
บ่จ้าบ่ฮอดเที่ยงจ้า
บ่เลยจะน้อยเพิ่นก็แล้วเลย
โอ้บ่ฮอดเที่ยงซ้ำ300เนี่ย
จะน้อยก็เศร้าแล้วเนี่ย
ว้ายพี่น้องเพิ่นคือหางานง่ายแต่ว่าพี่น้อง ส่วนมีโซมือบ่รวยพุ่นหรือน่าซั่นนี่
ด้วยจ้า
ตา
คันมีไหม
ไปย่างไปเบิ่งเพิ่นดูเพิ่นเก็บจังได๋เพิ่นมาเก็บไว้แต่พุ่นน่ะไป ผมถามเจ้าเบิดสุย่างแล้วติผมลืมแล้วเด้เนี่ยผมฮ้อนแดดอ่ะ
ถาม ถามแล้วถามเพิ่น
โอ้ยเบิ่งหมากพริกเราดูพี่น้องพุ่นน่ะ
บอก
ไรกว่านี่เจ้าเคยนับบ่ตาเจ้าเบิดต้นพันธุ์จากต้นเนี่ย
ผมหมดเนี่ยว่าเนี่ยผมหมด 3,000 อย่างวะ
3,000 ต้น พี่น้องเราปลูกแบบนานแน่นเลยเด้พี่น้อง ปลูกแบบจังปลูกหลายจังได้หลายตีตาเรื่องแดง
ครับก็มัน
สโลแกนเจ้า
ผมย่านเฮ็ดบ่ไหวนะครับคันปลูกหลายย่านรักษาบ่ไหว
งั้นรักษาบ่ไหว
เอาเฉพาะ เขารักษาไป
ขนาดไรนึงยังได้จ้างคนเจ็บบักหลายมันบ่ตา
ครับเจ็บทุกมือมันเจ็บบ่ไหวเด้
นี่ครับเบิ่งปุ่มมาพริกดูพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเพิ่นหยุ่มสิไปอาศัยเข้าห่มน้ำเพิ่น
ไป ไป
<laughs> นี่ครับเบิ่งการเก็บของเพิ่นดูเพิ่นเฮ็ดได้ไหนมันได้ไหวแท้ คือบ่มีหน่วยแดงเลยครับหม่องเนี่ยเก็บจังใดเก็บเบิดแล้วติ
มันเหมือนแล้วเด้เจ็บไปเลยเด้
พวกครับเบิ่งเอา เก็บร่องเดียวกันนี่ละเนาะแม่นบ่น่าพุ่นน่ะเอาเบิ่งพี่น้องพวก
มาลุ้มซอยกันเด้
โอ้มันใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องผมมาตอนเที่ยงเพิ่นใกล้สิได้กลับบ้านแล้วเด้น่ะเบิ่ง เก็บเอาเก็บเอา300 บาททำงานเครื่องมือนึงพี่น้อง
แล้วไม่ใช่ของได้400
คุณตาผู้เก็บไว้ได้ 400 บ่ต้องคุ้มกันไผฮ้อนกับเขาห่มแม่นบ่ตา
เพิ่นได้เลยแล้วเนาะคันมันรู้
ไผบ่ฮ้อนก็สู้แดดไปเพิ่นบ่ฮ้อนเด้พี่น้องเพิ่นเอาห่มมาพร้อม
ผมมาพร้อมด้วย
เกษตรกรยุคใหม่เด้พี่น้อง ถ้าได้ทำงานในร่มแม่นบ่ห้องแอร์กันในฮ่มได้พี่น้องเพิ่นฉลาดแท้ว่าพี่น้องเอ้ย
ซื้อห่มใหญ่มา
ต่อไปผมตัดอ้อยผมสิบ่ได้ผูกฮ่มใส่หลังจังซี่บ่ตาบัดนี้ คือแม่นเฮ็ดปลูกหมากพริกคือเจ้าซะเพียงค่อยบ่ได้ตากแดด เนี่ยเบิ่งหน่วยนู้พี่น้อง รุ่นต่อไปนี่ก็มื้อใดอีกสิได้เก็บอีกตา
ครับจะโดนมืออยู่ครับเพราะมันกำลังเริ่มกำลังเห็นมือ
จีเนี่ยรุ่นเนี่ยเนาะ
ครับ
อาทิตย์นึงได้บ่
ได้ครับ
ผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องอยากมาชมสวนก็ เข้ามาเบิ่งเนี่ยครับบ้านข่าลองถามหาดูว่าสวนตาแล้วอยู่ไสพี่น้อง อยู่ใกล้ๆทางไงนี่แหละครับออกบ้านมาหน่อยนึง
ครับใกล้ๆทาง ยกริมห้วยแหละครับใต้ปลาย
อยากมาปรึกษาหรือว่าอยากมาชมอยากมาซื้อผลผลิตแล้ว ผลผลิตแล้วนี่ก็แทบที่ว่าปลอดสารพิษแน่อยู่แม่นบ่ตา
ครับผมไม่ค่อยฉีดยาเนอะ
บ่ได้ฉีดยาพวกโรคชื่อโรคแมลงอย่างเทแต่ปุ๋ยซื้อเนาะ
ใส่แต่ฮอร์โมนนะ ครับปุ๋ยแล้วก็
กินง่ายครับพี่น้องครับนี่ปลอดภัย
ฉี ดฟัดโกแล้ว
คันจะกินของเราก็เพราะว่าเราก็เน้นเป็นการฉีดทั้งฮอร์โมนผุนบ่แม่นปุ๋ยเนาะตาเนาะ
มาแล้วครับ ฮอร์โมนครับ
ผู้ใดสนใจก็มาหาเราเด้อตาจำเบอร์โทรเจ้าของได้บ่ตาข้าเพิ่นโทรมาเล่นน้ำเจ้า
อยู่ว่าผมบ่มีเบอร์โทรศัพท์
ตา <laughs> สิได้เบิ่งเจ้าของบ่ซั่นตาเคยเบิ่ง
มีแต่ลูกเมียพุ่นละ
YouTube ผมจากเที่ยบ่น่ะ
บ่เฮ็ดบ่เป็นนี่แหละ
บ่ได้เบิ่งเจ้าของเด้อซั่นน่ะ
บ่เฮ็ดบ่เป็น
เดี๋ยวให้เพิ่นเว้าสู่ฟังกันเนาะตาเนาะ
ครับ
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ยาวแล้วล่ะครับ13นาทีกว่าแล้วผมก็ฮ้อนเจ้าของเราก็สิทำงานพี่น้องเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่เด้อครับผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ครับขอบคุณทุกท่านเด้อครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
เนี่ย ครับยังไงสนใจมาเบิ่งเอา